สยามคูโบต้าเลยค่ะ ตัวนี้เป็น FCD เกียร์มือนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์มือนะ ติ๊กก็ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปลงนา บางทีมันโดนน้ำโดน ขี้โคลนอะไรอย่างเงี้ย ตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวจ่ายเกียร์หรอ หรือว่าตัวคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีปัญหา ถ้าจะให้ดีวิ่งหลังถนนดีกว่าค่ะ เข้าเกียร์ง่าย บีบ เกียร์เข้า1 2 3สบาย แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาไปลงนา มันมีปัญหาเวลาเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนอะไรทีมันยุ่งยาก แล้วมันก็เสื่อมสภาพง่ายด้วย ถ้าจะให้ดีค่ะติ๊กแนะนำหลังถนน โอเคสุด ที่จะวิ่งบนหลังถนนกับเครื่อง104 105หรอ ลากมัน ลาก สับปะรด หรือพี่จะไปลากข้าวโพด ขนอะไรก็ได้ ได้หมดเลยค่ะพี่ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ FCD หายากด้วย อกเฟืองทุกอย่างเดิมหมด ไม่เคยเปิดค่ะ มาพร้อมล้อเหล็กนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,500 บาท มีบริการส่งนะคะ อยู่ใกล้ๆมารับได้เลยค่ะ มีส่วนลดนะ ถ้าเอาแต่โค้งไม่เอาล้อก็ลดค่ะ แต่คราวนี้ติ๊กไม่บอกราคานะ ถ้าพี่อยากรู้ราคา พี่อยากรู้ติ๊กลดให้เท่าไหร่ พี่โทรมาค่ะ ถ้าพี่สนใจจริงๆโทรมาเลยโหแม่